นะคะเวลาจะเข้าคลาสเรียนนะ เราเข้าจาก Facebook App นะคะ เพื่อนๆสามารถกดตรง Facebook ตรงนี้แอปพลิเคชันนะคะ แล้วกดตรงเมนูตรงนี้นะที่ขีดสามขีดด้านล่างนะคะ กดลงไปค่ะ แล้วก็จะเห็นคำว่ากลุ่มนะ เพื่อนๆก็กดคำว่ากลุ่มนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้กดคำว่า your group นะ ก็คือกลุ่มที่เราเป็นสมาชิกอยู่เนาะ แล้วมันก็จะขึ้นมาเยอะเลยนะ เห็นไหม แล้วถ้าสมมุติเพื่อนๆมีกลุ่มเยอะนะ ก็ให้กดตรงนี้นะคะ แว่นขยาย แล้วก็สามารถที่จะ search ได้นะคะ คลาสเรียนทำครัวซองเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ ครัวซอง เห็นไหม ก็จะขึ้นคลาสเรียนทำครัวซองของแม่แหววรุ่นที่สองนะคะ ถ้าสมมุติเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วเนาะ แล้วเพื่อนๆ เวลามันก็จะมีวิดีโอแบบนี้เนาะ แต่ว่าเวลาถ้าเราจะเรียงตามสารบัญนะคะ เพื่อนๆสามารถกดที่ฟีเจอร์ตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นสารบัญคลาสเรียนให้แบบนี้นะ เพื่อนๆก็กดลิงก์นะคะ ดูเลยนะ ตามสารบัญได้เลยค่ะ แบบนี้เนาะ